นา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  คนคนคน
เอาตัว ดี เอ็น เอ อย่างเดียวนะครับ โอเค นี่รอที่นู่นนะครับ มีเครื่องดื่มฟรีนะครับ ดื่มน้ำฟรีเลยหยิบได้เลยครับ
พี่หาศพน้องชายไม่เจอแล้วถ้าจะมาขอ ดี เอ็น เอ ของพี่เก็บไว้ได้ไหม
อ๋อได้ครับ ตรวจทิ้งไว้ได้เลยครับ
ตรวจที่ไหนคะ
ตรวจที่นี่ครับ พี่ไปรอที่นั่นเลยครับ รอคิว นะครับ ตรวจทิ้งไว้ก่อนได้ครับ
ที่นี่ก็คือวัดนิกรวรารามนะครับหรือว่าวัดย่านยาวที่นี่ผมบอกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบรวมร่างของผู้เสียชีวิตจะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับที่นี่ยังเป็นคล้ายๆกับศูนย์ข้อมูลด้วยเพราะว่าจะมีการถ่ายรูปของศพเก็บไว้นะครับถ้าหากว่าญาติไปตระเวนแล้วก็ไม่สามารถที่จะพบญาติพี่น้องของตัวเองก็สามารถที่จะกลับมาที่นี่และอีกที่สำคัญนะครับจะเห็นนะครับว่าข้างหลังนี่ยังมีคนทำงานอยู่มากเลยนะครับคนทำงานเหล่านี้ก็คือบรรดาอาสาสมัครนะครับ
ขออาสาสมัครอีกสี่คนนะคะขออาสาสมัครชายอีกสี่คนนะคะ
สมัครสิบคน รายงานตัวยกมือค่ะอาสาสมัครสิบคน
บริจาคที่กรุงเทพที่ตรง วิลล่าค่ะแล้วก็ช่วยแพ็คเสร็จแล้วก็เราก็ตามมาที่นี่ก็มาช่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
อ๋อผมมาจากกรุงเทพอาสาสมัครมาเองนะครับมาคนเดียว
จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
จากภูเก็ตค่ะ
จุฬาค่ะ
มาศาสตร์ครับ
มหิดลทั้งหมดสิบสองคนเตรียมอุดมค่ะ
ไทยวิจิตรศิลป์
คือเห็นเห็นจากโทรทัศน์เห็นจากสื่อค่ะแล้วก็เลยอยากมาช่วย
เป็นนักศึกษาอาสาสมัครมาครับมากันเก้าคนครับ
มาเองค่ะมาเอง
มากันกี่คน
มากันสามคนค่ะ
ต่างที่ต่างถิ่นกันเลยครับก็เขาเดือดร้อนนะฮะเราก็คนเหมือนกันก็เลยมาช่วยเขา
คุยกับเพื่อนหนูดีกว่าปะ
เราก่อนก็ได้
แม่เห็น
ไม่ไม่แล้วแล้วทำไมอ่ะแม่เห็นแล้วทำไม
แม่ไม่ให้มา
ถึงแม้ว่าทุกคนจะต่างฐานะต่างที่มาแต่ดูเหมือนว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมาที่นี่แล้วมีจุดมุ่งหมายมีความตั้งใจเดียวกันก็คือว่าอยากจะมาเป็นอาสาสมัครนะครับอยากจะมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยช่วยได้มากได้น้อยอย่างไรนะครับทุกคนเลือกที่จะใช้เวลาในช่วงปลายปีเพียง สองถึงสาม วันในช่วงวันหยุดปลายปีนะครับไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแต่ว่าเลือกที่จะมาที่นี่ครับมาทำงานในฐานะของอาสาสมัครครับ
อ่ะโอเคครับ
ผ้านี้ได้ไหมผ้านี้ไหม
ไม่เป็นไรมันมันแดงแล้ว ได้ค่ะแดงก่อน
ขอบคุณมากค่ะ ไม่มีอารมณ์ไปเที่ยวเลยค่ะ อยากมาที่นี่อาสาเป็นอาสาสมัครใช่ หลายคนไม่มีอะไรเลยให้ไปเลย like พ่อแม่ให้ไปเลย so I ไม่มีปัญหา I มี everything แล้ว so อยากมาที่นี่ช่วยค่ะ
ดูทีวีตั้งแต่วันแรกแล้ววันที่ ยี่สิบหก ก็คิดอยู่วันที่ ยี่สิบแปด เอ๊ะเราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามัน มันมีพลังงานอยู่มันมีเวลาอยู่
ไปพัก
ยังไม่รู้เลยพักที่ไหนวันนี้ เดี๋ยวต้องหาดูว่าเขาพักที่ไหนก็พักแถวๆนั้น
ช่วยอะไรได้ก็ช่วยอาจจะยกศพอาจจะยกของอันไหนที่แล้วแต่เราจะทำได้เราก็ไปซุ้มนะหรือว่าคนไหนที่เขาขาดเขาเรียกอาสาสมัครเราก็ไปช่วยช่วยทุกอย่างที่ช่วยได้ครับ
เอามาช่วยแถวนี้เนี่ยค่ะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองดีกว่าดีกว่าเอาไปหาความสุขส่วนตัวแต่คนอื่นเขาทุกข์อะค่ะมันก็ไม่มีความสุขเท่าไหร่
นี่ทางนักศึกษาเนี่ยเรื่องเงินทองหรือสิ่งของเนี่ยคงช่วยลำบากแต่เรามีแรงกายมีแรงใจว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะทำ
ก็คิดว่ามันทำให้เราได้รับประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่สำคัญเราได้ฝึกหัวใจแห่งการเสียสละของตัวเราเองด้วย
เดี๋ยวเราขออาสาสมัคร ช่วยอาจารย์ในการผ่า ก็ใจหน่อยแล้วกันนะฮะหนักกว่างานข้างนอกครับ แล้วก็ เราจะแบ่งทีมกันนะครับจับชุดกันมาเลยครับวันนี้ขอเป็นชุดละสี่คนแล้วกันเพราะเมื่อวานสามคนเราดูแล้วไม่พอกันนะครับ เราต้องช่วยกัน
เอ๋มีก้างหนึ่งตัวค่ะ
ไปยืนไปนู่นเลยจ้ะน้องดูแลให้เลย
ขอเบอร์กับถุงใส่ หลักฐานกับเรียนเลยนะ แล้วถ้าเป็นต่างชาติคุณต้องผูกเชือกเหลืองด้วยนะฮะ
ต่างชาตินะคะเชือกเหลืองถ้าคนไทยเชือกแดง
คือ
หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งตัวบนสองเต็มตัวสามคือ
สามคือทรัพย์สินด้วยคือถ้าเกิดไม่มี
อะไรที่จะบ่งบอกสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นใคร
ใช่ นะก็แต่แต่ทุกรูปย้ำว่าต้องมีป้ายเลขบอกทั้งหมด
ที่เห็นอยู่ในศาลานี้นะครับก็คือการทำงานของของกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มต่างๆนะครับมองไปนี่จะเห็นว่า มีประมาณสามถึงมีประมาณสี่ถึงห้ากลุ่มนะครับในการชันสูตรพลิกศพแต่ละกลุ่มวิธีการทำงานของแต่ละกลุ่มนะครับก็คือว่าจะมีคุณหมอหนึ่งท่าน คนที่สองก็คือคนที่จดรายละเอียดเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นเครื่องประดับต่างๆนานาจดลงกระดาษนะครับ
เสื้อข้างใน ชุดว่ายน้ำเอ่อชุดว่ายน้ำสีชมพูฝรั่งหารอยสักนะคะหารอยสัก
ผมขนน้ำหัวโลหะ
อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนถ่ายรูป หลังจากนั้นรูปนี้ก็จะนำออกไปปริ้นแล้วก็ไปติดประกาศไว้นะครับ คนหนึ่งก็จะทำหน้าที่พลิกศพ ซึ่งก็จะเป็นอาจจะเป็นทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่ต้องใช้แรงมากเป็นพิเศษ อีกคนหนึ่งก็คือคนที่คอยเก็บวัตถุพยานนะครับ ซึ่งก็ วัตถุพยานที่พูดถึงนี่ก็คือบรรดาเส้นผมต่างๆ จะต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนตัวเลขว่าเป็นเป็นเป็นศพที่มาจากไหนนะครับ แล้วก็เป็นศพลำดับที่เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง กระเป๋าหลังไม่มีกับไม่มีกระเป๋าตังค์นะคะกระเป๋าหลังมีกระเป๋าตังค์ป่ะคะ
ตอนนี้เรียกว่าอาสาสมัครที่จะมาช่วยเหลือนะครับ ไม่จำเป็นที่จะแต่ละคนนี่ไม่ได้หมายความว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศพ หรือมีความรู้เกี่ยวกับการชันสูตรศพนะครับ ดูเหมือนว่าแต่ละคนที่มานี้ก็มามาด้วยความตั้งใจมาด้วยหัวใจทั้งนั้นนะครับ ที่คิดว่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ งานพวกนี้แน่นอนไม่มีไม่มีค่าตอบแทนไม่มี ไม่มีสินจ้างรางวัล ไม่มีได้หน้าได้ตา ไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้รับการเลื่อนขั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเด็กๆนักศึกษาพวกนี้ที่ยังเรียกว่าเต็มใจที่จะมาที่นี่เองนะครับ
ครั้งแรก
เหรอ
สองสาม ชั่วโมงแรก ๆ จะจดก่อน พอประมาณตกเที่ยงหมอเขาก็จะกลับกัน
เออ ครับ
เขาก็เลยให้ไปพลิกศพแทน
เหรอ
เพราะกำลังขาดคนพลิกศพ
เออแล้วพลิกศพนี่ทำอะไรบ้าง
ก็ พลิกศพก็แบบว่าตรวจทรัพย์สินของผู้ตายอะค่ะ ต้องไปพลิกนู่นพลิกนี่ ล้วงนู่นล้วงนี่อะพี่ ต้องพยายามทำให้ได้เลยอะ
อืมคราวนี้เราต้องจับเป็นจริงเป็นจังแล้วนะเอามีดกรีดไปจับเนื้อจับตัว
ไม่รู้ดิ <chuckles> ทีแรกก็นึกว่า เออ เราจะกลัวแต่แบบ เข้าไป เออ เนาะ คนนี่นา
คนเหมือนเรา
คนเหมือนเรา
เออ ครับ
เราก็เลยไม่รู้สึกอะไร
อืม
เฉย ๆ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเหมือนเขาอยู่ดีสักวันหนึ่ง
มีอาสาสมัครพลิกศพสองนายไหมฮะ
มาในนี้ก็ไม่มีใครรังเกียจใคร ไม่มีใครรังเกียจศพด้วย
อืม
ก็ช่วย ๆ กัน
อืมเราคิดยังไงกับการที่ที่ได้มาช่วยคนได้มา
อุ๊ย พี่ภูมิใจมากเลยอะ แบบว่า อย่างน้อยเราก็ช่วยเขาชันสูตรเล็ก ๆ น้อย ๆ พื้นฐานอะค่ะ
อืม
ถ้าญาติเขาเจอศพเราก็ดีใจด้วย เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยงานครั้งนี้เหมือนกัน
มีรอยสักอ๋อน้ำ เอาเอาไม่ไม่ต้องเก็บอะไรเลย
ไม่เพียงแต่อาสาสมัครอย่างแนนเท่านั้นที่หัวใจแห่งความเอื้ออาทรได้เอาชนะความหวาดกลัว แต่หัวใจอันยิ่งใหญ่ของอาสาสมัครหลายๆคนที่นี่ก็เปิดกว้างพอที่จะทำให้ตัวเองนั้นเต็มใจที่จะทำงานทุกอย่างอย่างไม่เกี่ยงงอนไม่ตั้งข้อรังเกียจไม่ว่าจะเป็นงานในหน้าที่เล็กๆหรืองานที่ไม่อยู่ในสายตาของใคร
น้องนเรนทรเข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะต้องเคลียร์ออกไปนะคะเพื่อให้เป็นที่ว่างให้ดูตรงนี้ได้เอาศพลงมาใหม่นะคะโอเคค่ะเอาใส่ถุงดำนะลูกนะ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราวางแผนเราไปกองไว้ตรงนู้น นะคะลานนู้นเดี๋ยวพี่จะให้เทศบาลมาจัดการ
คนขาดเครื่องขาดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความความไอเนี้ยความสะอาด
ค่ะขออาสาสมัครหนึ่งท่านนะคะ ขออาสาสมัครหนึ่งท่านไปช่วยฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณด้านในนะคะ
มันต้องฉีดข้างในครับมันต้องใส่ชุด
บอกทางแพทย์ทาง หน่วยอาสาได้เลยนะครับว่าจุลินทรีย์เข้าตาเข้าปากโดนผิวหนังไม่เป็นอะไรจุลินทรีย์นี้ไม่เป็นอันตราย
คอยเดินแจกน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อกี้
เขาบอกว่า
ไปเก็บขยะในที่ศพแบบว่า เยี่ยมมาก
ใครไปเก็บ สองคน
นับถือคนข้างในมากค่ะ นับถือมาก
จะช่วยทำอะไรบ้างครับ
ก็อะไรก็ได้ที่ที่ที่สามารถช่วยได้ก็ช่วย
คืออย่างที่อย่างคืออย่างวันนี้ก็มาช่วยเก็บขยะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะเมื่อกี้ช่วยบันทึกอ่าชันสูตรศพอะค่ะพอเสร็จแล้วรู้สึกว่าศพ เริ่มเสร็จแล้วก็เลยมาเก็บขยะค่ะ
ก็คือว่าก็คือว่ามีงานอะไรทำเราก็จะไปทำก่อนอ่าครับ
ผมว่าคนเราเกิดมาเนี่ย มันจะต้องมีมีอะไรที่มีคุณค่าติดตัวไปบ้าง
คนเรามันมีคุณค่าค่ะช่วยเหลือกันได้ก็คุณค่าของเราก็ออกมาแล้วในจุดนี้ก็คือสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้
คนคนคน